สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องซีนาเพจ Channel นะคะ
สวัสดีค่ะช่อง คุณน้ำเพ Channel นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่สวน
เอกอิน เอกอิน เออ
ลุกมาลุกมาลูก ไปแล้ว
เออ
ไปเข้าไปดูในสวนกัน
แล้ว
พาเดินเลย
อู้
<coughs>
ขอน่ารักจังฉันไปว่าตรงนู้นคืออะไร
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเข้ามา
ตรงนู้น
ไปนู่นก่อนไปดูสวนก่อน
ไป
ไปเดินเลย เดินเลย เดินพาดูเลย
ต้นเขาสูงมากเลย
ต้นมันสูง เพราะว่ามันมันอยู่นานนะมั้งนี่
อันนี้ E ขีดสามแปลว่าอะไร
ฮะ
สามปีเหรออันนี้
เขาบอกว่าอะไร
E ขีด อันนี้ E ขีดห้าคืออะไรอ่ะ E ขีดหก
รหัสเขาลูก รหัสต้นเขา
ฮะ
รหัสต้นเขา ดูนะครับ อันนี้มันต้นสูงมากเลยนะ
น่าจะสูง
สูงกว่าหัวอีก หนูเดินไปก่อนลูก
มันเยอะมากเลยอ่ะ
กี่ต้นเนี่ย ไปเดินเดินเดินเร็วเดินเดินเดิน เดินไป โอ้มันมีหน่อหน่อด้วยนี่ หน่อมันเขาเอาไปขาย
โอ้ เล็กจัง
ไม่ไม่เล็กนะ
ใหญ่
มัน ถ้าเอาไปปลูกมันคงจะ
อุ๊ยโอ๊ยต้องลบ
มีบันไดด้วยอ่ะ
นี่นะครับเขาทำเป็นร่องอย่างนี้เลยปลูก อันนี้ต้นจักปีแล้วครับนี่ ป๊าดเจ็ดปีสูงเนาะ
สิบเจ็ดสิบ
มีแต่พันเดียวบ่ครับนี่
มีหลายพันอยู่ครับ
บ่
แต่ส่วนหลายบาฮีครับ
อ๋อบาฮีหลาย
ตัวที่ โอเค อุ๊ย
เจ็ดปี
ทำไมมัน
เขาห่อไว้หมดเลย
พวงมันแบบ
มันยังมาทันสุกบ่ครับนี่
มันยังสุกบ่เต็มที่ครับ
บ่
มีลูกเขียวอยู่ครับ
ทางอะไร
พอเก็บไป
สุดทางเดิน
หนอมันแพงบ่
ไหนครับ
หนอมันนะครับ
ต้องถามเจ้าของคนนี้ครับ
อ๋อ
ต้องไปถามเจ้าของคนนั่งอยู่ขายของอยู่ครับ
อ๋อที่เพิ่นนั่งขายของญี่ปุ่นบ่ครับ
ไปทางไหน ทางไหนทางนี้หรือทางนี้
มีมีจักต้นนี่
ประมาณสองร้อยครับ
ไปทางนี้ลูก ไปทางนี้
อีกแล้วเหรอ สองร้อย
นี่ลูกเล็ก มันเหมือนปาล์มนะนี่
ไปแล้ว เป็นเหมือนพ่อเลย ไปทางไหน ไป
ตรงไปก่อนลูกตรงไป
ทาง
อย่าเพิ่ง
นี่เหรอ
เออตรงไปเอาชิมดู
ถ้าเรา
โอ้ my god
ชิมเหรอ ขอขอ
ให้ชิมหน่อย
ชิมดูชิมดูชิมได้ เดินเดินเดินไปข้างหน้าก่อน
มันรกอ่ะ
มันยังไม่ค่อยสุกยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่
รกนะเนี่ย ตรงนี้ประมาณ
เขามีคลองน้ำ
หวานแล้ว
หืม
หวานแล้ว
ไปยังไงต่อ
นี่ลูกลูกดิบลูกเล็กนี่
ขอตรงไปได้ไหม
ขึ้นไปนี่เออตรงไปตรงไป
ลองดู
เพราะว่าไปนี่ดีกว่า
ไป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  มันรกแล้วไม่ค่อยสวย หมูผม หนูขอนำหน้า
ไปเดิน
อืม
ก็จะห่อสองชั้นนะนี่
ทำไมนี่หน่อย จัง
เป็นมุ้งห่อ
ไป มันมีก๊อกทุกอันเลยเหรอ
ใช่เขาเปิดน้ำใส่ให้มันไอ้นั่นลูก วูมีแต่ลูกใหญ่ๆ
เนี่ยนี่ใหญ่มากเลยนะต้นนี้
หืม
สี่สิบเก้า
มันใหญ่มากเลยนะ
ขอถามหน่อย อันนี้เอาไว้ทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันกันแมลง
แมลงก็เยอะเข้าไปอยู่นั่นนะ
อืม
อะไรก็ได้ ไม่มี ก็
เกิดไหน
เทียบกับหน้าหนูดิลูก
มันก็พอใช้ได้อยู่ พวงหนึ่งมันก็เยอะกว่านั้นอีก
อืม เขายังไม่ได้ค่อยเปิดนู่นเดินไปทางนู้น
เอิ่ม
มีสองร้อยต้น ห่างกันกี่เมตรอ่ะลูกนับดูดูดิก้าวดู
ตรงเนี้ย
ก้าวดูกี่เมตร
สี่สี่เหรอ
ประมาณ เจ็ดแปดเมตรเพราะว่านะ
เหรอ
อีกรอบเหรอ
แต่หนูก็แล้วนะ
เป็นได้สี่เมตร
ไปทางโน้นเอาให้หลุด อันนี้มันจะสูงเนาะ
อืม
เขามีมุ้งแล้วก็ มีมุ้งมีกระดาษอย่างนี้
ใช้วางใส่ข้างใน ไม่ไม่อันนี้เป็นเนินเลย
ระวังนะนี่
โอ้
นี่ต้นเล็กมันกิ่งเล็กๆอย่างนี้มันจะสูงไหมนี่ อืม
อันนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอ
แมลงใช่ไหม
ใช่ โอ้ยแมลงเยอะมากเลยอ่ะ
มาเล่น
อืมเขาดักแมลง
โอ้เอาไว้ทำอะไร
อันนี้เราเข้าแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ใช่
ไปโน่นไปโน่น
ยังอันนี้ยังไม่ได้เข้าแต่ไม่เป็นไรไป
เข้าไปนี่ก็ได้
ร้อน
ไม่เรายังไม่ได้เข้าทางนี้ต่อ
เออ ไปวิ่งไป
เอ้า
หนูจะไปไหน
ไปข้างในสุดไง
อืม
ข้างในส่วนไหนอันนั้นก็เป็นบ้านเขานั่นน่ะ
ก็อยากไปดู ไปดูน้ำตกกัน
ไปดูทำไมบ้านเขาล่ะ น้ำตกตรงไหน
ตรงนู้น
มันไม่มีน้ำตกนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเลย
หืม
ร้อนไหมคะ
หรอ
ร้อน
ไปไหนต่อ
หน่อมันขายแพงไหมครับนี่
โนละคะโนต้องถาม เจ้าของสวนเลยค่ะ ถามลุงค่ะ
อ๋อ
ไปซื้ออันนั้นกัน อืม
ไปดู ไปหาที่ชิม
นี่ค่ะชิมได้ค่ะอยู่ตรงนู้นก็มีอยู่ตรงนี้ก็มีค่ะชิมได้ชิมไหมลูกชิมได้
หนูไปชิม ชิมดูก่อนแล้ว
เนี่ยลูกแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยลายลายเนี่ยลูก
มันร่วงใช่ไหม
ลายลายเนี่ยจะหวานใช่ค่ะลายลาย
อ๋อเขาลายๆเหรอ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ ข้างบ้านเลยค่ะ ตรงนั้นค่ะ เดินตรงไป
เราจะไปน้ำ
ซ้ายมือ
อืม
หนูขอไปด้วยหนูขอไปด้วยหนูขอ
ซ้ายมือค่ะ ตรงข้าง ซ้ายมือค่ะลูก
เข้าไปทางไหน
เห็นไหมตรงข้างๆไหม
ไปนู่นไหม
ไป
เราจะไปไหนไปนู่น
ไปนู่น จะไปนู่น
ไม่หวาน หวานมาก
หวานไหม เขาต้องเอาลูกล่วงใช่ไหมหรือว่ายังไง
หนูเก็บมาสองลูก อืม ถ้าเป็นบ้านจริงๆ
หืม
เอาไปซื้อ
ค่ะ กลับเลยค่ะ
เข้าดูสวนระวังระวังรถ
ไปนี่
อืม ทางโน้นมันดูได้เหรอ มันจะไปนู่นเหรอ
ไปไหนอ่ะ
นู่น
ไม่ดีกว่า แต่งั้นอยู่ตรงนู้นหนูกลัวไปไหน ไปนู่นไปไหน ใจอยู่นะไปเถอะ
เข้าไปถามครับปะ
อืม
กิโลละสองร้อย
ค่ะ ลูกร่วง
อ๋อลูกร่วง ถ้าเป็นพวงอย่างนี้ล่ะ
กิโลละสามค่ะ
อ๋อสามร้อยผมว่าลูกร่วงแล้วมันหวาน
ค่ะ
<laughs>
อืม
มีพันเดียวเหรอครับ
ค่ะ
เอาไหมลูกเอากิโล
เอา
อันนี้ถุงละกิโลเหรอครับหรือว่ายังไง
ค่ะถุงละกิโล
กิโลละสองร้อยเอากิโลเอาสองโล
สอง
เลือกเอาลูกใหญ่ๆหน่อยลูกเลือก
นี่ไง
เลือกไหม
หนึ่งครับ
เออหนึ่ง
เอาไหม
ที่สอง อันที่สอง
เอาเอายกมา
มามามา
ยกมาให้พี่เขา
นี่อันนี้ก็ใหญ่
นู่นนั่นอันนั้นใหญ่ เออกับหนูก็ใหญ่ไหม
ใหญ่ก็ออกมาสินะ
เออเอาไหม
กี่ถุงครับ
เอาสองครับ